โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมมุสตาวีเจ๊กเดง วันนี้ผมจะมา cast เกม Roblox กันนะครับ แล้ว map วันนี้ก็คือ Creature of Sonaria เกมนี้ถือ map นี้ถือว่าสนุกมากสสนุกมากเลยครับผมเล่นมาประมาณเออ สองสัปดาห์แล้วมั้ง เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นให้ดูนะครับ เกมนี้มันเป็นเกมแบบแนว เอาชีวิตรอดเป็นมังเป็นสัตว์ประหลาดมังกรมังกืออะไรก็ไม่รู้ อือฮึ เดี๋ยวตัวที่ผมจะเล่นวันนี้เอาเป็นตัวอะไรดี ทุกคนอยากให้ผมเล่นตัวอะไรครับ เดี๋ยวคลิปหน้าบอกบอกได้นะ อันนี้ อี พี หนึ่ง ตัวที่ผมจะเล่นวันนี้ เอาเป็นตัวอะไรดีนะ เอาเคนดิวดีไหมวะ หรือว่าไอ้นี่ดี ตัวอะไรก็ไม่รู้แลกได้มั้ง เอาตัวอะไรดีวะ นี่ วันนี้เอาเป็นเจ้าค้างคาวตัวนี้ละกัน ไอ้เจ้าตัวนี้อยู่ tier สาม เลือด สองพันสามร้อย damage สองร้อยแปดสิบ ความเร็วในการเดิน สิบหก ความเร็วในการวิ่ง ห้าสิบหก แล้วก็ความเร็วในการบิน ยี่สิบสี่ น้ำหนัก หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ ความเร็วการเติบโตคือ สามสิบ อืม เล่นแค่ครึ่งชั่วโมง โอเค งั้น เราไปกันเลย ผมแต่งสีไว้แล้วนะ นี่ เป็นไงสวยปะ วันนี้เล่นเป็นตัวผู้แล้วกัน เพราะไม่ได้จะมีลูก ไม่ได้จะทำรังอะไรที ไปกันเลย มาเกิดในทะเลทราย ไอ้เจ้าตัวนี้มันบินได้นะ นี่ เดี๋ยวรอแมปโหลดแป๊บ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูท่าทางก่อนเลยนะครับ เริ่มจากไปด้านบนก่อน อือฮึ อ่ะ ท่าทางแรก ท่าขู่ ทำตัวให้ ให้ตัวใหญ่สินะ ต่อไปท่ากลัว หน้าจมดิน หน้าจมดินอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่นน่ะ โอ้โหเนื้อ เนื้อก้อนยังใหญ่ อ่ะมาฟังเสียงร้องกันนะครับ เออกดผิด อ่ะเสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม แล้วก็เสียงที่สี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ท่านอน ก็ขดตัว ท่านั่ง อืม ก็เท่ดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาแล้วครับ อ่าวันนี้ เดี๋ยวตอนนี้ค่อนข้างหิวเลย ด้านล่างมีอันนั้น มีเนื้อ อ้อลืมบอกไปได้ ตัวนี้กินได้ทั้งเนื้อแล้วก็สัตว์นะครับ เอ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งสัตว์มันก็เนื้อเหมือนกันไหมวะ มันกินได้ทั้งพืชและสัตว์เออ อะไรของตรูฟระ กินแป๊บ อืม อร่อย โอเคไปต่อรุ่นต่อ โอ้โห ด้านหน้าตัวใหญ่ๆเต็มเลย ตัวยังใหญ่ แต่ละตัว เห็นแต่ละตัวแล้วท้อ ฮะ เอ้า มีคนที่ มี มีคนอันนั้นด้วย คนไทย ก่อนหน้านี้ผมเป็นจระเข้ขาวแล้วก็ เอ้ผมเป็นจระเข้เหมือนไอ้นี่เลย ไอ้ที่มันบอกว่าจระเข้ขาวอ่ะเออ ช่างเหอะไปกินน้ำดีกว่า เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เออเป็นวัยรุ่น เลยไหม เอาแบบนี้ดีไหม หรือว่าเล่นต่อดี ช่องผมไม่เน้นคลิปยาว เน้นคลิปสั้นๆ โอเคงั้น ตัดไปตอนเป็นวัยรุ่นเลยละกันวะบ๊ายบาย โอเค ตอนนี้ผมก็เป็นวัยรุ่นเรียบร้อย ตอนนี้อายุสี่สิบ อันที่จริงต้องอายุสามสิบห้าถึงจะเป็นวัยรุ่นนะฮะ กินน้ำก่อน หิว ด้านบนนี่ไอตัวนี้อันตรายเลย เนี่ยหมายถึงไอเคนน่ะ โคตรอันตราย หนีดีกว่า ก่อนหนี หวัดดีวัยรุ่น ขอกินก่อน อร่อย ต่อไปถ้าจะโต ถ้าจะโตอีกขั้นหนึ่งก็ต้องให้ครบ เอ่อ หกสิบห้าหรือหกสิบเจ็ดวะ ประมาณหกสิบห้า ประมาณน่ะ ขั้นต่ำนะ บางตัวก็โตไม่เท่ากันนะ บางตัวโตช้า บางตัวโตเร็ว เออ ถ้าใครอยากให้คราวหน้าผมเป็นตัวอะไรต่ออีกเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้นะ บินสู่ท้องฟ้า นี่เวลาเวลาดิ่งลงมันก็มีท่าทางแบบดิ่งอะเนี่ย ดิ่งพระสุธา เอ้ย ดิ่งไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวมันก็ดิ่งนี่ อย่างเท่อะครับ แล้วพอมาถึงพื้นก็กางปีก อย่างเท่อะ แนะนำว่าให้เล่นแบบนี้เลยแบบนี้สวย เขาทำโมเดลสวยมาก สวยจนแบบไม่รู้เลยนะเนี่ยว่านี่คือ Roblox เฮ้ย ด้านล่างเนี้ย มีเนื้ออยู่ด้านล่าง ตอนนี้กินจุนิดนึงนะฮะ ตัวไหนกินจุเนี่ยมันก็จะหิวช้า ตัวไหน ตัวไหนแบบกินน้อย เช่นไอเคนดิวอะ ไอจระเข้ที่ผมเจอเมื่อกี้ เออ มัน มันแบบค่าอาหารแค่สิบยี่สิบเอง ตัวเต็มวัยอะ แต่ว่ามัน มันก็จะหิวไว ก็เลยต้องมีอาหารติดตัวเสมอ สาระน่ารู้ มันน่ารู้ตรงไหนวะ เป็นคนละตัวกับไอเคนดิวเลย ไอตัวนี้ชื่ออะไรยังไม่รู้จักเลย ใครรู้จักชื่อก็คอมเมนต์มาได้นะ มีใครได้ยินเสียงพัดลมบ้าง ปิดพัดลมแป๊บนึง โอเค ช้าชิบหาย เดี๋ยวตัดไปตอน ตอนโตเต็มวัยเลยละกัน บาย เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ผมเจอซา เชี่ย ไอ้สามหัว เฮ้ย อย่า อย่าบินเข้ามาใกล้ผม เชี่ยไอ้ซา อย่า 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 อย่าเข้ามา เชี่ยไอ้ซา ถ้าใครที่เพิ่งเล่นเนี่ยอาจจะไม่รู้จักมันนะ มันนี่แบบโหดจัดเลย damage ตั้งห้าร้อยอยู่ ก่อนหน้านี้ผม ผมโดนซาฆ่าไปแล้วหนึ่งรอบ หมายถึงของวันนี้นะ ถ้าไม่ถ้านับของทุกครั้งที่ผมเล่นเนี่ยก็เออเป็นร้อยรอบได้อะ โชคดีที่มันไม่มากินผม แล้วผมจะตัวอะไรวะนั่นอะ เอ็งคือตัวอะไร ขอดมกลิ่นหน่อยดิ แกเป็นตัวอะไร โทษ เอียงมา ช่างเถอะ ผมก็แค่ให้มาดูซาเท่านั้นแหละ เอ้ย จะโตแล้ว งั้นให้ดูต่อเลยแล้วกัน สวัสดีไวรุ โอเค อันนี้ก็คือหน้าตาของค้างคาวตอนโตเลยนะฮะ ผมเรียกมันว่าค้างคาวปกติแค่นี้แหละ ถ้าใครบอกว่าเป็นหมูก็ น่าจะตาเหล่แหละ เดี๋ยวมาดูเสียงร้องตอนโตเลยแล้วกัน เอ้ยเอ้ย ก่อนดู หิวขอกินหน่อย อุ้ย เนื้อของซาหรือเปล่า อ้าว เนื้อหาย มีหิวเนื้อ ก่อนกินเนื้อขอกินน้ำก่อนแป๊บนึง กินน้ำเสร็จเดี๋ยวไปอันนั้นแล้วกัน ไม่ต้องกินแล้วน้องกินเนื้อ เดี๋ยวก็ปิดคลิปแล้ว โอเค เดี๋ยวพวกเราไปอันนั้นเลย ไปดูท่าทางมัน ว่าจะเปลี่ยนแปลงไหม อันนี้ก็คือหน้าตาของพี่ค้างคาวสุดหล่อของเราตอนโต อืม อ่าแล้วก็ผมมี Easter egg อะไรบางอย่างด้วย ที่ ที่หลายคนอาจจะไม่อาจจะยังไม่รู้นะ เขียนว่าทับแล้วก็ F T นี่มันจะกลายเป็นมุมมองบุคบุคคลที่หนึ่ง เอาไว้ตอนดำน้ำอ่ะ ตัวอะไรใหญ่ๆเนี่ยมันก็แบบ มองในน้ำไม่เห็นใช่ไหมตอนอยู่ที่แคบอะอะไรอย่างนั้นอะ ใช้อันนี้ถือว่าดีเลย อุ้ยสามารีบรีบดูดีกว่า อันนี้เป็นเสียงที่สองนะฮะ อ่ะ เสียงหนึ่ง สอง สี่ เสียง ดังฟังชัดมาก ตอนโตท่าขู่ก็ เนี่ย ท่าขู่เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ถ้าท่าขู่บวกกับเสียงร้องที่เข้ากันมาก ท่าขู่แล้วก็ใช้เสียงขู่ มันไม่เข้ากันก็ไม่รู้แล้วมันจะเข้ากับอะไร ไหนขอดูท่ากลัวหน่อยดิว่าจะจมดินอีกไหมโอเคไม่จมดินละ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยก็สามารถวางรังได้นะถ้ากดปุ่มนี้ แต่ตัวผู้จะเป็นการวาง ที่ที่ใส่อาหาร เอาไว้ใส่อาหารตอน ตอนที่แบบเออ อาหารเต็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแล้วอาหารเหลือ ก็ทำอันนี้แล้วก็เก็บอาหารได้ตอน ตอนไม่มีอาหารกินก็จะมีตรงนี้นี่แหละเอาไว้กินอาหาร แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้มันหรอก ก็ตั้งไว้โชว์แค่นี้ แล้วก็ถ้าทำไว้มันก็มีสัญลักษณ์รูปบ้านไว้นะ แบบเหมือนเป็นรังของพวกเราอะไรอย่างนั้นอะ <coughs> ถ้าไม่บอกเดี๋ยวหลงเดี๋ยว เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังที่ใส่อาหารตัวเองแป๊บ เพราะผมไม่มีวันอยู่ตรงนี้หรอก เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ต้องขึ้นไปให้ได้ เฮ้ยโอ้ย เอองั้นจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกัน เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปทำปกคลิปแป๊บ เฮ้ย บ๊ายบาย